ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ ว่ากันว่า เด็กจะฝึกคิดและทำตามผู้ใหญ่เสมอ ดังเช่นเด็กผู้ชายคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เช่นกัน เขามักจะมองคนที่เขาชื่นชอบเป็นแบบอย่าง
วิว ยิงนั่นนี่มันเป็นใครอ่ะ
เออคือว่าคือ
ฉันเป็นแฟนแล้วแกเป็นใคร น้อยพูดอย่างนี้มาตบกันเลยดีกว่าไหม
เฮ้ยหยุด
และถ้าหากคนที่เขาชื่นชอบเป็นแบบอย่างที่ไม่เหมาะสม คุณจะคิดไหมว่า โตขึ้นเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นเช่นไร
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า หากผู้ใหญ่ในวันนี้ อยากเห็นเด็กที่ดีในวันข้างหน้า ก็ต้องช่วยกันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก เพราะเด็กก็คือเยาวชนของชาติ จะเรียกว่าเป็นอนาคตของชาติก็ว่าได้ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มีอยู่ในความสนใจ เป็นที่รักเป็นที่ชอบของคนทั้งหลาย ไปไหนมาไหนก็มีคนคอยสังเกตดูอากัปกิริยาอาการ หากเป็นคนดังคนดีคนมีชื่อเสียง เด็กๆก็พยายามที่จะถือเอาเป็นแบบอย่างแต่ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ สร้างค่านิยมที่ผิด ก็เท่ากับว่าเป็นการทำลายอนาคตของชาติ เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายจะต้องให้ความร่วมมือร่วมใจกัน ในการเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน คนใดที่มีโอกาสในสังคม คนให้ความเคารพนับถือกำลังอยู่ในกระแสนิยม ก็ควรที่จะใช้โอกาสนั้นสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม ให้แก่ประเทศชาติ ด้วยการทำสิ่งที่ดี ทำสิ่งที่มีประโยชน์ ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่สังคม โดยที่สุดความเดือดร้อนแก่ตนเองก็ไม่ควรที่จะก่อให้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อทุกฝ่ายทำแต่ในสิ่งที่ดี เยาวชนก็จะยึดถือเอาเป็นแบบอย่าง หากผู้ใหญ่ในวันนี้ อยากเห็นเด็กที่ดีในวันข้างหน้า ก็ต้องช่วยกันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก